สวัสดีค่ะ มาพบกับรถยนต์คัดสภาพเกรด A by ปฏิพัฒน์ออโต้อีกแล้วนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะเราภูมิใจนำเสนอนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ พบกับเจ้า ISUZU D-MAX นะคะ เครื่อง 3.0 Cab V-CROSS เกียร์ธรรมดาปี 2018 คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ เรานำมาให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ เป็นที่แรกเลยนะคะไม่รีรอนะคะ ลูกค้าไปชมด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยดีกว่า คันนี้นะคะ นี่ไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ สวยๆ ใสๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าได้เป็นสีโครเมียมนะคะ สีของตัวรถเป็นสีเทานะคะ ลูกค้า นี่นะคะ กระจังหน้าเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า ไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ รับประกันไม่มีการตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ นี่ เดี๋ยวเราพาลูกค้าชมรอบคันกันเลยนะคะ นี่ในส่วนของยางนะคะ ได้เป็นยางใหม่ปี 2020 เลยนะคะ นี่เป็นยาง All Terrain นะคะ ออฟโรดได้ on road ได้นะคะ สติกเกอร์ยางยังอยู่เลยนะคะ ยางใหม่จริงๆนะคะ แม็กได้เป็นแม็กเดิมอลลอยโรงงานนะคะ สีด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะ บอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ นี่ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมากับกระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือเปิดได้เป็นมือเปิดโครเมียมนะคะ ภายในตัวรถ นี่นะคะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้า ถ้าล้างทำความสะอาดแล้วเราจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกทีนึง อันนี้เราเอามาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมก่อน นะคะ นี่ แผงคอนโซลประตูนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จอเป็นจอ DVD นะคะ แอร์เป็นแอร์แบบปรับ manual ธรรมดานะคะ ลูกค้า เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเราเช็ดล้างทำความสะอาดนะคะ รถของเรานะคะ ถอดมาล้างทุกชิ้นนะคะ เบาะถอดมาซักใหม่ ตากแดดอบฆ่าเชื้อโรคให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะ ก่อนออกนะคะ กุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจเห็น ย้อนแสงนิดนึง เป็นกุญแจรีโมททั้งสองดอกนะคะ ลูกค้า นี่ นะคะ มีบันไดข้างให้แล้วเรียบร้อยนะ ดูด้านท้ายบ้าง ด้านท้ายตัวรถก็จะมี บันไดหลังนะคะ กล้องมองหลัง คันนี้ได้เป็นแคปนะคะ V-Cross 4x4 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหารถอยู่นะคะ แวะเข้ามาดูที่ร้านได้นะคะ ร้านอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าอยากชมรถแบบว่า ละเอียดอยากดูห้องเครื่องอะไรเงี้ย แอดไลน์มาได้เลยเรามีเจ้าหน้าที่นะคะ วิดีโอคอลให้ลูกค้าดูรถโดยเฉพาะนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์โปรโมชั่นเดือนนี้ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีน้ำมันให้อีกเต็มถังเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ